หนังสือเสียงชุดนวนิยายล่องไพร เล่มที่7มนุษย์หิมพานต์ตอนอิทธิฤทธิ์ยักษา หลังจากพระธุดงค์จากไปแล้วเป็นเวลานานเราก็ยังคงอยู่ในอุโมงค์ตอนนั้นปรึกษาหารือกันว่าจะทำอย่างไรต่อไปการห้ามของท่านไม่ได้ทำให้เราเปลี่ยนใจแม้กระนั้นคำแนะนำของท่านก็ทำให้เราอดคิดและลังเลไม่ได้เพราะถ้าเราทิ้งระยะให้มนุษย์หิมพานต์และซองป่าล่วงหน้าไปก่อนถึง 2-3 วันบรรดาร่องรอยทั้งหลายที่เราจะได้อาศัยในการติดตามก็คงจะเก่าไปไม่มีใครแน่ใจว่าจะสามารถตามไปทันในภายหลังหรือคลาดกันอย่างไม่มีวันจะพบได้อีกแต่หากเราเร่งติดตามกระชั้นเข้าไปการหนีและการไล่ก็อาจไม่มีที่สิ้นสุดยุติลงได้อย่างท่านว่าด้วยเหตุนี้เองจึงจำเป็นจะต้องปรึกษากันว่าเราจะเลือกทางไหนในระหว่างสองทางนั้นร้อยเอกเรืองได้ฟังก็เอ่ยขึ้นว่าพระธุดงค์องค์นี้ท่านพูดยังกับเคยเป็นพรานผมหมายถึงทฤษฎีของท่านเกี่ยวกับการตามสัตว์ป่าว่าควรจะทิ้งระยะเวลาไว้นานพอสมควรก่อนออกติดตามข้อนั้นไม่สำคัญข้าพเจ้าว่าดูท่านจะรู้อะไรต่ออะไรไปเสียทั้งนั้นปัญหาอยู่ที่ว่าเราจะออกตามซองป่าไปเดี๋ยวนี้หรือควรจะรอให้มนุษย์หิมพานต์พาแกหนีล่วงหน้าไปสัก 2-3 วันก่อนอย่างท่านว่าแต่ก่อนมาตะเกิ้ลไม่ค่อยเชื่อน้ำมนต์หลวงพ่อเลยตะเกิ้ลบอกแต่เห็นแกทายอะไรไว้แต่ละทีไม่มีผิดเดี๋ยวนี้ชักจะเลื่อมใสแกหมายความว่าเห็นชอบด้วยตามคำแนะนำของท่านงั้นหรือข้าพเจ้าตั้งกระทู้ ข้อนั้นตะเกิ้ลเป็นช้างเท้าหลังไม่หานวินิจฉัยสุดแท้แต่นายจะสั่งคุณเรืองล่ะตามความคิดของผมนั้นแค่เรากวดตามมากระชั้นชิดติดติดกันยังไม่ค่อยจะทัน นอกจากนั้นคอยแต่จะคลาดรอยเสียเรื่อยไป ถ้าปล่อยให้เวลาล่วงไปตั้ง 2-3 วันตะเกิ้ลจะรับรองได้หรือว่าจะสามารถแกะรอยของมันได้โธ่นายทหารเรืองตะเกิ้ลไม่ใช่พรานเทวดาตะเกิ้ลเป็นพรานเดินดินกินข้าวแกงเหมือนกัน อย่าให้ตาเกิ้ลให้คำมั่นสัญญาแข็งแรงถึงแค่นั้นเลยทำไม่ได้จะกลายเป็นคนเสียศีลเสียสัตย์ขอให้ตาเกิ้ลรับรองแต่เพียงว่าจะพยายามอย่างดีที่สุดเท่านั้นข้าพเจ้าได้ฟังแกก็ถอนใจงั้นก็เป็นอันตกลงว่าเราจะลองทำตามคำแนะนำของพระธุดงค์ปล่อยให้มนุษย์หิมพานต์พาซองปลาล่วงหน้าไปสัก2 ถึง 3 วันตลอดเวลาเหล่านั้นเราจะทำอะไรก็ทำอะไรก็ได้นายทหารเรืองตาเกิ้ลตอบอย่างกระทันหันกินนอนเล่นจ้ำจี้จ้ำไชแต่ขออย่าให้เป็นในอุโมงค์ใต้ดินนี้ก็แล้วกันหายใจไม่ค่อยออกเหมือนถูกฝังทั้งเป็นเมื่อเป็นที่ตกลงกันดังนั้นแล้วเราก็ออกเดินทางต่อไปท่ามกลางความมืดซึ่งได้อาศัยแต่แสงไฟฉายเป็นเครื่องส่องทางอย่างไรก็ดียิ่งนานไปข้าพเจ้าก็ยิ่งรู้สึกว่าพื้นอุโมงค์ค่อยแห้งเข้าเกลี้ยงเกลาและลาดสูงขึ้นอากาศที่อับและอบอ้าวเปลี่ยนเป็นสดชื่นและโปร่งเป็นลำดับภายใน2 ชั่วโมงต่อมาเท่านั้นกระแสลมแรงวูบแรกก็กระโชกเข้ามาปะทะหน้าเราข้าพเจ้าเห็นตาเกิ้ลฉายไฟวิ่งปราดออกไปข้างหน้า 2-3 ก้าวแล้วก็หยุดชะงักก้มลงดูตามพื้นดินสักครู่ก็ดับไฟฉายในขณะนั้นเองขอบฟ้าที่เพิ่งรุ่งสว่างพร้อมด้วยยอดเขาและทิวไม้ที่ทาบตะคุ่มอยู่จึงปรากฏขึ้นข้างหน้าเราได้ยินเสียงไก่ป่าขันเพรียกมาเสียงชะนีก็ร้องอยู่แต่ไกลตาเกิ้ลยืดตัวตรงเชิดหน้าสูดอากาศอย่างลึกเข้าแล้วก็ถอนใจพึมพำว่า เหมือนขึ้นมาจากเมืองบาดาลจริงๆแหละนายไอ้สองป่าถูกยักษ์สียักษาพามาออกปากอุโมงค์ทางนี้เหมือนกันประเดี๋ยวเราก็คงจะรู้ว่ามันบ่ายหน้าไปทางไหน ชั่วไม่ถึงอึดใจผ่านไปแสงสว่างที่ปรากฏรำไรอยู่ที่ขอบฟ้าแรงกล้าขึ้นเป็นลำดับจนกระทั่งเงาตะคุ่มของทิวไม้และยอดเขาแจ่มชัดอยู่กลางแสงแดดอ่อนตอนเช้าข้าพเจ้ารู้สึกว่า ขณะนั้นเราอยู่เหนือเนินเขาสูงแห่งหนึ่งซึ่งลาดลงไปสู่หุบใหญ่มีลำธารเล็กๆและคดเขียวสายหนึ่งผ่านกลางทั้งสองฝั่งของมันปกคลุมไปด้วยป่าไม้สูงละลิบลิ่วและเหนือยอดไม้ตลอดจนทิวเขาที่แวดล้อมอยู่รอบกายปกคลุมไปด้วยหมอกบางๆเหมือนควันไฟสีน้ำเงินลอยผ่านไปอย่างแช่มช้าอีกชั้นหนึ่ง ตาเกิ้ลพาเราลัดเลาะออกไปตามเนินเขานั้น โดยเกือบไม่ได้พูดจากันเลยจนกระทั่งถึงก้อนหุบระหว่างลำธารในชั่วโมงครึ่งต่อมาเราจึงพากันวางย่ามหลังและปีนลงไปวักน้ำล้างหน้าแต่พอร้อยเอกเรืองใช้สองฝ่ามือกอบมันขึ้นจะดื่มตาเกิ้ลก็เอื้อมมือมายึดไว้อย่าลืมที่หลวงตาเตือนนายทหารเรืองแกว่าทำไมร้อยเอกเรืองชะงักพลางก็เลิกคิ้วอย่างประหลาดใจจำไม่ได้หรือหลวงตาแกว่าอย่ากินน้ำอย่ากินลูกไม้อย่ากินสัตว์ใดๆไม่ว่าจะได้มาโดยจับเป็นหรือยิงตายข้าพเจ้าได้ฟังก็หัวเราะ <laughs> นั่นท่านห้ามเวลาเราเข้าไปอยู่ในดินแดนของมนุษย์เผ่ากินคนแล้วต่างหากละตาเกิลแล้วเราจะบอกได้อย่างไรล่ะนายว่าเผ่าไหนกินคนเผ่าไหนไม่กินคนตาเกิ้ลส่ายหน้าตาเกิ้ลเห็นแต่ว่าเผ่าไหนเผ่านั้นกินกันจนพุงกางร้อยเอกเรืองสลัดน้ำในมือทิ้งวักใหม่ใส่ปากกลั้วแล้วก็บ้วนทิ้งอีกพลางก็บ่นพึมพำขืนเชื่อพระธุดงค์องค์นั้นแกกับฉันคงได้อดตายอยู่ที่นี่ก่อนออกตามซองปาต่อไปเราจะไม่อยู่ที่นี่เฉยๆนายทหารเรือง ตะเกิ้ลเพิ่งนึกได้เราจะต้องออกตามไอ้ซองปาต่อไปข้าพเจ้าอ้าวก็ไหนแกเองว่าเห็นด้วยกับพระธุดงค์ควรให้มนุษย์หิมพานต์พาซองปาล่วงหน้าไปก่อนสัก 2-3 วันเราจะให้มันพาไอ้ซองปาล่วงหน้าไปสัก 2 ถึง 3 วันแต่เวลาเดียวกันเราก็จะไม่อยู่เฉยๆนายร้อยเอกเรืองแกพูดยังไงของแกตะเกิ้ลพูดง่ายฟังยากไม่ยากอะไรเลยนายทหารเรืองคนเราอยู่เฉยๆไม่ได้เดี๋ยวกลุ้มใจตายอย่างนายกะตะเกิ้ลนะพอทนได้แต่นายทหารเรืองนะยังหนุ่มช่างรู้สึกช่างคิดอยู่เฉยๆยังไงไหวได้แต่กินได้แต่นอนอยู่กับที่ไม่มีใครเล่นจำจี้จำชัยด้วยไม่ถึง3 วันมันจุกอกตายอธิบายสั้นๆดีกว่าตะเกิ้ลข้าพเจ้าบอกแกอ๋อง่ายนิดเดียวนายตั้งแต่เราออกตามไอ้ซองปากะยักษ์สียักษาพวกนั้นมาพอจะบอกได้แล้วว่ามันวันหนึ่งหนึ่งมันจะเดินได้ไกลแค่ไหนเราจะปล่อยให้มันเดินอยู่ในอัตรานั้นแต่เราจะตามมันไปให้ช้าลงกว่าเก่าและเว้นระยะทางระหว่างมันกับเราไว้คิดเวลาเดินทางก็ 2-3 วันด้วยวิธีนั้นมันก็เดินเราก็เดินไม่ต้องอยู่เฉยๆให้กลุ่มอกกลุ่มใจ <laughs> ฉันเข้าใจความหมายของแกละตาเกิ้ลข้าพเจ้าหัวเราะงั้นก็พักกันสักครึ่งวันหาอะไรกินกันก่อนตกบ่ายถึงค่อยออกเดินต่อไป ตลอดระยะเวลาหลายวันที่ติดตามซองปามาไม่มีปัญหาใดเลยจะเป็นที่หนักใจแก่ข้าพเจ้าเท่ากับในขณะนั้น 4-5 ชั่วโมงที่เรานั่งและนอนพักอยู่บนพื้นหญ้าใต้โคนต้นไม้ใกล้ฝั่งลำธารภายหลังที่อิ่มหนำสำราญจากอาหารป่าที่ตาเกิ้ลเป็นธุระจัดหามาให้ร่างกายของเราอาจจะได้รับการพักผ่อนแต่ความคิดกลับต้องทำงานอย่างหนักยิ่งกว่าครั้งใดๆมาเรารู้ว่าซองปากำลังตกอยู่ในเงื้อมมือของมนุษย์หิมพานต์ข้างหน้าแต่เราก็ไม่สามารถจะเร่งระยะติดตามให้กระชั้นชิดเข้าไปได้เราจำเป็นจะต้องปล่อยให้เวลาอันมีค่าผ่านไปทั้งๆที่รู้ว่า ทุกชั่วโมงและนาทีร่องรอยที่มันทิ้งไว้อาจจะถูกลบเลือนไปด้วยกาลเวลาการแทรกแซงของสัตว์ป่าและแม้กระทั่งความผันแปรของดินฟ้าอากาศทุกคนรู้ว่าในภูมิประเทศที่แปลกและใหม่สำหรับเราเช่นนี้ร่องรอยที่มนุษย์หิมพานต์พวกนั้นทิ้งไว้เป็นอย่างเดียวที่เราจะอาศัยเป็นเครื่องหมายแทนแผนที่และเข็มทิศได้เรารู้ด้วยว่าทันใดที่ฝนตกลงมาสักหาหรือไฟป่าเกิดขึ้นในภูมิประเทศที่มันผ่านไปความพยายามทั้งหลายแหล่ของเราก็จะล้มเหลวและลงเอยต้องกลับไปตั้งต้นกันใหม่เท่านั้นเอง ทันใดที่ความคิดนั้นผุดขึ้นในสมองก็เกิดการสุดวิสัยที่ข้าพเจ้าจะทนอยู่ต่อไปได้ยิ่งแลเห็นเมฆตั้งเขาขึ้นทางทิศตะวันตกในตอนบ่ายและเสียงฟ้าร้องมาแต่ไกลความทรมานใจเมื่อคิดถึงโชคชะตาของซองป่าก็รบเร้าเสียจนต้องกระโดดลุกขึ้นอย่างกระทันหันความฉับพลันทันด่วนของอริยบทนั้นทำให้ทั้งตาเกิ้ลและร้อยเอกเรืองประหลาดได้เวลาที่เราจะออกเดินทางกันแล้วหรือครับคุณศักดิ์เขาถามครับข้าพเจ้าตอบเดินอย่างที่เราไม่เคยเดินกันมาก่อนเพราะเราจะต้องติดตามให้ทันซองปาในระยะเวลาอันเร็วที่สุดที่จะเร็วได้ตาเกิ้ลได้ฟังก็ตะลึงไปนายไหนนายว่าเห็นด้วยกับคำแนะนำของหลวงตาองค์นั้นฉันกลับใจเสียแล้วตาเกิ้ลดูเมฆนั่นแล้วก็ฟังเสียงฟ้าที่มันคำรามสนั่นอยู่ลองคิดดูตาเกิ้ลถ้าฝนกระหน่ำลงมาเราจะหารอยเท้าของซองปากะมนุษย์หิมพานต์พวกนั้นพบได้อย่างไรตาเกิ้ลพยักหน้าช้าๆจริงทีเดียวนายจริงทีเดียวทำไมตาเกิ้ลถึงไม่ได้คิดถึงข้อนี้มัวแต่เชื่อหลวงตานั่นเพลินๆไปเพราะแกพูดถึงยายตาเกิ้ลยังกะตาเห็นถ้าฝนตกลงมาถึงพลานเทวดาเองก็หารอยมันไม่ได้เร็วเข้าเถอะนายแต่นี้ไปถึงหลวงตาจะบอกเลขท้าย3ตัวตาเกิ้ลก็ไม่เชื่อฟังแกคว้าย่ามหลังและปืนแล้วก็พาเราข้ามลำธารสายนั้นไปอีกครั้งหนึ่งเมื่อทางด่านบรรจบกันราวครึ่งชั่วโมงต่อมากะเหรี่ยงชราก็หยุดพิจารณาดูตามพื้นดินและกิ่งไม้สองฟากทางสักครู่แล้วพึมพำว่าทำไมมันมุ่งหน้าขึ้นเหนือเรื่อยไป ยักษ์สีกับยักษ์สาชักเดินช้าลงนายไอ้สองปาก็ดูเหมือนจะเดินตามสบายไม่ถูกหนีบรักแร้เหมือนสุครีบถูกกุมภกันหนีบอีกต่อไปคุณคิดว่ามันตั้งหน้าจะออกมณีปุระอย่างพระธุดงค์องค์นั้นว่าไว้หรือคุณศักดิ์ร้อยเอกเรืองหันมาถามข้าพเจ้าเวลานี้ผมยังตอบอะไรไม่ได้ครับคุณเรือง นอกจากว่าถ้าเป็นอย่างพระธุดงค์ท่านว่าจริงและเราลอดแม่น้ำเซลวินมาขณะนี้เราก็คงอยู่ณที่หนึ่งที่ใดในบริเวณสามเหลี่ยมระหว่างแม่น้ำนั้นกับแม่น้ำชเวลีหรืออิรวดี ไม่มีใครรู้ภูมิประเทศตอนนี้นอกจากเดาตามที่เคยสังเกตจากแผนที่มาแล้วถ้าเดาตามแผนที่มันจะไปมณีปุระได้ก็ต้องผ่านป่าบาโมร้อยเอกเรืองว่าแต่มันก็อาจจะเหนือข้าพเจ้าบอกเรายังแน่ใจอะไรกันไม่ได้เพราะมนุษย์หิมพานต์พวกนี้ไม่เดินตามทางธรรมดาตะเกิ้ลคิดว่าเหนือหรือใต้ไม่สำคัญมันไปทางไหนเราก็ตามไปทางนั้นทันกันเมื่อไหร่ก็เสร็จเรื่องเท่านั้นเองคำตอบของตาเกิ้ลอาจจะฟังดูเป็นกำปั้นทุบดินแต่มันก็เป็นหนทางหนึ่งและวิธีเดียวที่เราจะพึงกระทำได้เพราะฉะนั้นเราจึงปล่อยให้แกเป็นมัคคุเทศก์ต่อไปจนกระทั่งได้เวลาหยุดพักแรมเมื่อใกล้ตะวันตกดินและในภูมิประเทศที่ทึบเช่นนั้นแสงสว่างกลางวันหมดเร็วกว่าเวลาอันควร ฝนที่ตกปล่อยลงมาในตอนดึกดื่นคืนนั้นทำให้การติดตามรอยของเราในวันรุ่งขึ้นค่อยสะดวกและรวดเร็วขึ้นแม้กระนั้นพิจารณาจากรอยเท้าที่มนุษย์หิมพานต์ทิ้งไว้และกิ่งไม้ที่หักอยู่บางแห่งจะเป็นเพราะฝีมือของซองปาทำไว้หรือหักเพราะถูกฉุดกระชากอย่างแรงตามวิสัยของมนุษย์ประหลาด พวกนั้นก็ตาม ไม่ทำให้ระยะทางระหว่างเรากับมันกระชั้นชิดเข้าไปแต่อย่างใด จนกระทั่งในตอนบ่ายของวันที่3ขณะที่เราข้ามช่องเขาเตี้ยๆลงไปยืนอยู่เหนือหุบเล็กๆซึ่งปกคลุมไปด้วยหมอกบางๆและไปทางไหนเห็นแต่ทิวเขาใหญ่น้อยสลับซับซ้อนไปหมดนั่นเองร้อยเอกเรืองจึงได้เอ่ยขึ้นด้วยความอ่อนใจว่าเฮ้ยผมชักจะคิดว่าน่าจะจริงอย่างพระธุดงค์องค์นั้นท่านทำนายไว้เสียแล้วล่ะคุณศักดิ์ยิ่งเร่งตามมันมนุษย์หิมพานต์พวกนั้นก็ยิ่งพาซองปาเตลิดไกลออกไปแต่ก็สายเสียแล้วที่เราจะเปลี่ยนใจอีกคุณเรือง ไหนๆเราได้ตรากตรำลำบากติดตามมาถึงเพียงนี้ เราจะติดตามมันอีกต่อไปเว้นไว้แต่ตาเกิ้ลจะจนปัญญาปัญญานะตาเกิ้ลพอมีอนายตาเกิ้ลบอกฝนตกใหญ่ลงมาไม่เห็นรอยเมื่อไรนั่นแหละตาเกิ้ลจะจนทั้งใจจนทั้งปัญญาก็นับว่าเป็นคราวเคราะห์ดีของเราที่ตลอด3วันนั้นเมฆอาจจะตั้งเขามาไม่เว้นแต่ละวันสายฟ้าแลบและเสียงฟ้าร้องก็ปรากฏตามหลังมาไม่ขาดสายถึงกระนั้นอย่างมากที่ฝนจะตกก็แต่เพียงปรับปลายพอแผ่นดินลายและใบไม้เปียกเท่านั้น ไม่มีใครบอกถูกและทำนายได้ว่าโชคดีนี้จะยืดเยื้อไปได้อีกสักกี่วันตลอดเวลาเหล่านั้นมนุษย์หิมพานต์ยังคงมุ่งสู่ทิศเหนือเรื่อยไป ในวันต่อมารอยเท้าของมนุษย์หิมพานต์ ยิ่งพาเราเข้าสู่ดงลึกยิ่งขึ้นแผ่นดินที่เกลื่อนไปด้วยใบไม้เน่าและแสงแดดส่องไม่ถึงคลาคล่ำไปด้วยทาก จนเราไม่สามารถจะหยุดพักได้กระทั่งผลออกมาในตอนบ่ายและพักปลดทั้งทากทาทั้งยาอยู่ที่ หาดทรายชายห้วยแห่งหนึ่งก็พอดีขณะนั้นเองได้ยินเสียงสุนัขเห่ามาแต่ไกลทั้งตาเกิ้ลและร้อยเอกเรืองลุกขึ้นยืนทันทีเสียงหมาไหนร้อยเอกเรืองพึมพำไม่ใช่นายทหารเรืองเสียงหมาบ้านตาเกิ้ลขาน งั้นเราคงจะใกล้หมู่บ้านป่าหรือที่พักของพวกเดินทางเข้าไปข้าพเจ้าว่าตาเกิ้ลยังสงกาใสนายว่าทำไมยักษ์สีกับยักษ์สาจะพาซองป่าใกล้หมู่บ้านเข้ามาอย่างนี้บางทีตาเกิ้ลบางทีมันอาจจะอดอยากก็ได้นึกออกไหมตาเกิ้ลว่าตั้งแต่เราติดตามมันมานี่ยังไม่เคยพบซากสัตว์ที่มันกินเลยจนรายเดียวบางทีในหมู่บ้านนั้นอาจจะมีอะไรให้มันกินยังไม่ทันที่กระเหรี่ยงชราหรือร้อยเอกเรืองทันจะเอ่ยอะไรเสียงสุนัขกับเสียงคำรามสนั่นของมนุษย์หิมพานต์ซึ่งเราจะไม่ผิดต่อมาก็เสียงปืนดังขึ้นหลายนัดแล้วก็เงียบไปมีแต่เสียงคำรามของมันและเสียงผู้คนร้องเอะอะด้วยความตื่นตระหนกตกใจอย่างถึงขนาดเท่านั้นตะเกิ้ลลุกขึ้นยืนอย่างกระทันหันร้องบอกด้วยเสียงกระหืดกระหอบว่ามันละเร็วเข้าเถอะนายยักษ์สียักษ์สาตาพองกินคนหมดทั้งหมู่บ้านละกระมังเราพากันวิ่งไปตามทางด่านซึ่งต่อมาก็กลายเป็นทางเท้าเกลี้ยงเกลาเพราะมีคนเดินไปมาอยู่เป็นนิดเสียงปืนดังขึ้นติดๆกันอีกสองนัดต่อมาก็เสียงร้องของคนซึ่งได้รับความเจ็บปวดจนสิ้นใจพร้อมด้วยเสียงคำรามสนั่นเป็นครั้งสุดท้ายต่อจากนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็เงียบกริบไม่มีแม้แต่เสียงสุนัขเห่าหรือเสียงอะไรอีกต่อไปทันใดที่ทางเท้าเส้นนั้นพาเราพ้นจากชายป่าออกไปสู่ลานโล่งเหนือฝั่งห้วยลำเดียวกันกับที่เราผ่านมาเมื่อครู่นี้เองภาพที่ปรากฏอยู่ตอนหน้าทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกปวดมวนในท้องอยากจะอาเจียนออกมาเพราะความสยดสยองพองขนของมันเต็นท์ใหญ่และเล็กสามเต็นท์ซึ่งตั้งอยู่ภายใต้ร่มไม้ชายห้วยนั้นถูกรื้อพังราบอยู่กับพื้นดินร้านย่างเนื้อเหนือกองไฟที่ยังคุกรุ่นและร้านตากแห้งที่พังทลายกลิ่นกาแฟจากกาที่กำลังเดือดอยู่เหนือไฟอีกกองหนึ่งคละระคนปนกับกลิ่นคาวเลือดที่สาดกระเซ็นอยู่ทั่วบริเวณชาวผิวขาวสองคนรูปร่างล่ำสันในวัยกลางคนคอหักพับอยู่กับปืนล่าสัตว์คู่มือของเขาอีกคนหนึ่งซึ่งหนุ่มกว่าหน้าตาและเนื้อตัวดูไม่ได้เพราะขาข้างหนึ่งฉีกขาดหลุดจากเบ้าสะโพกไปชายพื้นเมืองซึ่งคงจะเป็นลูกหาบและเป็นคนนำทางอีก 7-8 คนก็ตกอยู่ในสภาพเดียวกันซากสุนัขล่าเนื้อ3ตัวฉีกขาดไม่มีชิ้นดีถูกเหวี่ยงกระจัดกระจายคนละทิศละทาง ภายหลังที่สำรวจตรวจดูความพินาศยับเยินอย่างชวนสังเวชเหล่านั้นแล้วตาเกิ้ลก็ยืดตัวขึ้นตรงโครงศีรษะเป็นเชิงปลงอนิจจังว่าเฮ้ยประหลาดไหมล่ะนายยักษ์สียักษาพวกนั้นฆ่าฝรั่ง3 คนกับพวกนั้นตายแต่ไม่ได้กินใครสักคนเดียวร้อยเอกเรือง งั้นมันจะฆ่าทำไมหรือ ตาเกิ้ลง่ายนิดเดียวแต่ไม่รู้ว่านายจะเห็นอย่างตาเกิ้ลเห็นเข้าใจอย่างตาเกิ้ลเข้าใจหรือไม่ ข้าพเจ้าแกเห็นอะไรตาเกิ้ลแกเข้าใจอย่างไรมนุษย์หิมพานต์พวกนั้นอดมาหลายวันได้กลิ่นเนื้อย่างมาแต่ไกลจึงวกเข้ามาที่แคมป์นี้เพื่อจะกินหมาเห็นเข้าก็เห่าสามฝรั่งนั้นไม่ฟังอิราค่าอิรมอะไร หรือตกใจเกินไปก็ไม่รู้คว้าปืนได้ก็ยิงเอายิงเอายักษ์สีกับยักษ์สาบาดเจ็บแต่ไม่ตาย มันโกรธใหญ่ก็ฆ่าเสียแล้วเอาเนื้อย่างกับเนื้อเค็มไปฉันคิดว่าความเข้าใจของแกถูกตะเกิลข้าพเจ้าบอกพรานผิวขาว3 คนนั่นคงจะตกใจเกินไปจนขาดสติเพราะฉะนั้นจึงกระทำในสิ่งที่ไม่ควรกระทำและถูกมันฆ่าตายคุณหมายความว่าอะไรครับคุณศักดิ์คุณยังจำที่มันเข้าขโมยเนื้อเรากินมาแล้วได้ไหมคุณเรือง ครับจำได้ เหมือนกันถ้าพรานพวกนี้ปล่อยให้มันกินเนื้อนั่นได้คนละก้อนสองก้อนแล้วมันก็คงจะจากไปแต่โดยดีนี่ไปยิงมันเข้าทำร้ายมันก่อนมันถึงได้ตอบแทนเอาทีนี้เราก็ได้ข้อเท็จจริงเป็นหลักฐานยืนยันแย้งกับข่าวลือแล้วว่ามนุษย์หิมพานต์อาจจะฆ่าชาวป่าชาวบ้านแต่มันก็ไม่กินคนแล้วมันก็ไม่กินหมาตะเกิ้ลพึมพำต่างกว่ามนุษย์ในเมืองกินทั้งหมาทั้งคนจากการตรวจค้นในแคมป์นั้นเราไม่สามารถจะทราบกันได้ว่าพรานผิวขาวทั้งสามเป็นผู้ใดนอกจากตราเครื่องหมายที่ปิดกระเป๋าเดินทางพลาสติกใบหนึ่งเท่านั้นบอกชื่อโรงแรมในมันดาเลย์บรรดาลูกหาบหรือพรานพื้นเมืองทั้งหลายก็อาจจะเป็นชาวบ้านหรือชาวเขาเผ่าหนึ่งเผ่าใดในตำบลใกล้เคียงเมื่อไม่มีทางที่เราจะทำอย่างไรได้จึงช่วยกันขุดหลุมลึกที่ชายห้วยฝังศพคนทั้งสามไว้ด้วยกันแล้วก็จัดการเอาน้ำมันราดเผาศพชาวบ้านทั้ง8เสียเพื่อมิให้ตกเป็นเหยื่อแก่เสือซึ่งปรากฏรอยอยู่ชุกชุมในป่านั้นต่อไปจากการสำรวจของเราอีกเหมือนกันปรากฏรอยเท้าที่เดินและโลหิตที่หยดเป็นทางไปว่ามนุษย์หิมพานต์เหล่านั้นถูกยิงได้รับบาดเจ็บอย่างน้อยก็2 คนและซองปาอยู่ในอาการปลอดภัยตาเกิ้ลพิจารณาแล้วพิจารณาเล่าจากร่องรอยเหล่านี้จนเป็นที่แน่ใจ จึงพึมพำออกมาว่าซองปานี่ดูมีน่ะดีอะไรของมันก็ไม่รู้นายตะเกิ้ลดูรอยตีนแล้วยักษาตัวที่พามันมาตามแจทีเดียวแกแน่ใจหรือว่าตัวที่ถูกปืนน่ะเป็นตัวที่พาซองปามาร้อยเอกเรืองถามตัวหนึ่งพาซองปามาอีกตัวหนึ่งพายักษ์สีไปตะเกิ้ลจำรอยตีนของมันได้ไอ้ตัวที่พายักษ์สีเห็นทีจะเจ็บหนักอยู่สักหน่อยงั้นก็รีบตามเพื่อเราจะทันมันในวันนี้ข้าพเจ้าตัดสินใจกะเหรี่ยงชราเงยหน้าขึ้นมองดูตะวันที่ร้อนๆอยู่เหนือทิวเขาทางด้านทิศตะวันตกแล้วก็สั่นศีรษะตะเกิ้ลยังสงสัยถ้ามันหยุดนอนกลางคืนอย่างเราพรุ่งนี้เช้าก็อาจจะทันกันได้แต่ถ้ามันเดินกลางคืนด้วยยังไม่รู้ว่าเมื่อไรจะได้พบซองปาข้าพเจ้ารู้ดีในข้อนั้นแต่เพราะการหนีและไล่ระหว่างเราในระยะนี้เป็นไปอย่างกระชั้นชิดเต็มที่รอยโลหิตที่มันทิ้งไว้ใหม่เหลือเกินควรแก่การพยายามจึงได้เร่งให้ตะเกิ้ลออกติดตามต่อไปมนุษย์หิมพานต์พาซองปาหรือซองปาพามนุษย์หิมพานต์ก็ตามข้ามลำห้วยเหนือที่ตั้งแคมป์ของพลานผิวขาวขึ้นไปนิดเดียวจับตามเส้นทางด่านใหญ่ขึ้นสู่ดงสูงทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือต่อไปราว2 กิโลเมตรเศษเราก็พบกองเลือดกองอยู่ข้างโคนต้นไม้ตาเกิ้ลปราดเข้าไปทันทีพิจารณาดูอยู่สักครู่ก็หันมาหาข้าพเจ้าพลางก็ส่ายหน้า ยักษาตัวที่พายักษ์สีมาหยุดพักอยู่ที่นี่นายมันได้แต่ยืนเพราะนั่งไม่ลงทำท่าจะไปไม่ไหวยักษาตัวที่พาซองปากลับมาช่วยกันประคองมันต่อไปรอยเลือดยังใหม่ไม่ทันเปลี่ยนสีด้วยซ้ำไปข้าพเจ้าเร็วเข้าตาเกิ้ลฉันเข้าใจว่ามนุษย์หิมพานต์ตัวนั้นจะไม่รอดชีวิตด้วยซ้ำไปร้อยเอกเรืองแต่ถ้าเราทันมันได้เผชิญหน้ากันในระยะใกล้คุณแน่ใจหรือคุณศักดิ์ว่าเราจะไม่ตกอยู่ในฐานะและสภาพอย่างพวกที่แคมป์นั่นเอาไว้คิดกันเมื่อทันมันแล้วความสนใจของผมเวลานี้อยู่ที่ซองปาตาเกิ้ลเกาหลังหูตาเกิ้ลยิ่งพิจารณาไปก็ยิ่งชักจะสงสัยเสียแล้วล่ะนายว่าไอ้ซองปาเป็นเฉลยของยักษ์สียักษาหรือว่าเป็นนายมันแน่อะไรทำให้ตาเกิ้ลคิดอย่างนั้นตาเกิ้ลเพราะมันเดินตามซองปาไม่ใช่ซองปาเดินตามมันยังไม่ทันที่ข้าพเจ้าจะตอบอะไรออกไปก็ได้ยินเสียงเกราะแว่วมาจากเนินเขาข้างๆต่อมาก็จากบริเวณป่าที่เราผ่านมาข้างหลังร้อยเอกเรืองเหลียวลอกแลกไปรอบๆกายในขณะเดียวกันกับตาเกิ้ลที่ล้มตัวลงปักมีดกับพื้นดินแล้วตะแคงหูฟังตามวิธีของแกสักครู่ก็กระซิบเบาๆว่าถ้าจะไม่เป็นการมีใครย่องลงมาจากสองฟากเขาแล้วก็ข้างหลังเราออกไปมัน เหมือนที่เขาไล่ราวกันเพียงแต่นี่ยังกับคนพวกนั้นจะไล่ราวเราอาจจะเป็นพวกที่มากับฝรั่ง3คนนั่นก็ได้กระมังตะเกิลข้าพเจ้าแนะไม่ใช่แน่นายฟังดูฝีตีนมันมากมายเหลือเกินเป็นสิบสิบร้อยร้อยขึ้นไปตามตะเกิลมาทางนี้เถอะนายแกชักมีดพลานสอดใส่ฝักพลางก็กระโดดลุกขึ้นแล้ววิ่งนำเราตรงไปยังโขดหินที่เชิงเขาเหนือทางด่านข้างหน้าแต่ยังไม่ทันถึง100 หลาเสียงเกราะก็ดังมาจากทางทิศนั้นอีกขณะเดียวกันเราได้ยินเสียงมนุษย์หิมพานต์คนหนึ่งคำรามมาเบาๆจากพุ่มไม้ทางเชิงเขาด้านนั้นตาเกิ้ลหยุดชะงักทันทีหันมาบอกข้าพเจ้าว่าเราถูกล้อมเสียแล้วล่ะนายแต่ตาเกิ้ลยังไม่แน่ใจเลยว่ามันไล่ราวเราหรือไล่ราวยักษ์ตาพองถ้าเป็นชาวบ้านธรรมดาหรือชาวป่าไม่ใช่เผ่ากินคนอย่างพระธุดงค์ว่าเราคงจะปลอดภัยร้อยเอกเรืองเอ่ยด้วยเสียงเหมือนจะปลอบใจตัวเองเราจะไปรู้ได้อย่างไรนายทหารเรืองว่ามันจะกินเราหรือไม่กินจนกว่าจะจับได้ปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่าตลอดเวลาที่แกพูดเสียงเกราะดังรัวใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาและใกล้เข้ามาจากทุกด้านเสียงมนุษย์หิมพานต์คำรามกระชั้นทีหนักขึ้นอย่างโกรธเคืองและดุดันแต่ก็ไม่ยอมปรากฏตัวจนกระทั่งเสียงเกราะรัวกึกก้องไปทั้งช่องเขาขณะนั้นเองตาเกิ้ลก็กวักมือเรียกเราแล้วก็เพ่นเข้าไปในพุ่มไม้ข้างทางนอนพังภาพลงพลางก็กระซิบเร็วปลือกวาดใบไม้กลบตัวไว้แล้วนอนนิ่งๆอย่ากระดุกกระดิกนายไอ้พวกนั้นอาจจะไล่ราวยักษ์ตาพองแต่ก็ไม่รู้ได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้ามันพบเราร้อยเอกเรืองและข้าพเจ้าขดตัวอยู่กลางพุ่มไม้นั้นภายในเนื้อที่อันน้อยที่สุดที่จะระวังได้พลางก็กวาดใบไม้ที่เกลื่อนอยู่รอบกายกลบลำตัวและศีรษะอย่างรวดเร็วแล้วก็พยายามกลั้นหายใจนอนแน่นิ่งอยู่มือทั้งคู่กำราวปืนและโกลงไกแน่นเผื่อกรณีที่การกำบังกายของเราไร้ผลเสียงเกราะรัวใกล้เข้ามาทั้งจากบนเชิงเขาและพื้นดินข้างล่างเสียงกิ่งไม้หักและเสียงเหยียบใบไม้แห้งกรอบแกรบต่อมาก็เสียงพึมพำและเสียงลมหายใจแรงมันผ่านเราไปทั้งข้างซ้ายและข้างขวาข้างหน้าและข้างหลังลำพังพุ่มไม้แค่นั้นคงจะช่วยอะไรเราได้ไม่มากนักหากไม่ได้อาศัยความมืดของเพลาโพลเพลที่แผ่ลงมาปกคลุมอย่างรวดเร็วทุกวินาทีที่ผ่านเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานทันใดนั้นเองเสียงคำรามสนั่นของมนุษย์หิมพานต์ก็ดังเกิดก้องขึ้นอีกห่างออกไปข้างหน้าเราในระยะไม่เกิน100 ก้าวข้าพเจ้าก็ได้ยินเสียงโห่ร้องด้วยความดุเดือดอย่างฟังไม่ได้ศัพท์ของคนป่าพวกนั้นเสียงร้องเรียกซึ่งกันและกันโวกเวกระคนปนไปกับเสียงเกราะที่ดังราวกับจะแตกออกแต่ก็เป็นอยู่ชั่วเวลาไม่ช้าไม่นานครั้นแล้วเสียงคำรามของมนุษย์หิมพานต์และเสียงโห่ร้องแสดงความตื่นเต้นยินดีของพวกนั้นก็ห่างออกไปทุกทีเรา รออยู่จนไม่มีเสียงใดปรากฏวี่แววอยู่ในบริเวณนั้นจึงค่อยๆเผยอศีรษะเงยหน้าขึ้นชะเง้อดูรอบๆกายความมืดปกคลุมไปทั่วทุกหนทุกแห่งนอกจากแสงไฟจากคบของพวกชาวป่าที่พามนุษย์หิมพานต์ไปก็ปรากฏวอมแวมจับอยู่ตามยอดไม้ข้างหน้าเสียงคำรามของมันดังมาเป็นระยะระยะจนกระทั่งทุกสิ่งทุกอย่างเงียบหายไปทั้งไฟและเสียงคนตาเกิ้ลเอ่ยขึ้นเบาๆว่ายักษาคนที่มากับยักษ์สีเสียทีพวกนั้นเสียแล้วล่ะนายตาเกิ้ลแปลกใจเหลือเกินว่าที่นี้ยักษ์สีทำไมถึงหนีเอาตัวรอดไปร้อยเอกเรืองคงจะเข็ดคราวที่มันติดจันของซองป่าเจ้าผู้ชายไม่เคยช่วยมันละกระมังข้าพเจ้าเปล่าผมคิดว่าอย่างเสือหรือกึ่งสัตว์กึ่งคนที่คิดได้ทั่วไปมันรู้ดีว่าเวลาไหนควรจะสู้และเวลาไหนควรจะหนีเสียงเกราะความกล้าและความพร้อมเพรียงของชาวป่าพวกนี้ทำให้เจ้าตัวอื่นๆที่พอจะหนีได้ไม่กล้าอยู่สู้หน้าอีกต่อไปแล้วก็ปล่อยให้ชู้รักของมันตายโธ่อีนางโมราเสียงของตาเกิ้ลบอกความข้องใจยังก่อนตาเกิ้ลมนุษย์หิมพานต์ตนนั้นยังจะไม่ตายถ้าเราสามารถจะช่วยได้ข้าพเจ้าว่านายตั้งใจจะบอกตาเกิ้ลว่าจะตามคนป่าพวกนั้นไปเราจะตามมนุษย์หิมพานต์เคราะห์ร้ายคนนั้นฉันคิดว่าง่ายกว่าตามคนที่พาซองปาไปถ้ามันไม่ตายอย่างไรเสียมันก็จะตามนางผู้หญิงไปจนกว่าจะพบกันเราจะตามมันอีกต่อหนึ่งพบนางผู้หญิงเมื่อไหร่เราก็จะพบคู่เก่าของมันและซองปาตะเกิ้ลได้ฟังก็ถอนใจส่ายหน้าแล้วพึมพำว่าเฮ้ยตามยักษ์สียักษาพวกนี้ยังกับพระสุทนตามนางมโนราอ้าวจะตามไปไหนก็ตามตะเกิ้ลไม่ว่าอะไร